สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จัก 3 เว็บสล็อตนะครับที่ติดอันดับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นะครับคุณผู้ชมเว็บแรกเป็นเว็บไหนไปไม่ได้เลยนะครับนอกจาก Joker 78 Auto นะครับเป็นเว็บที่ฝากถอนอัตโนมัติผ่าน 3 ระบบนะครับรองรับระบบ True Wallet ฝากทศนิยมนะครับฝากออโต้ทั่วไป ก็มีนะครับคุณผู้ชมเว็บนี้บอกเลยว่าเป็นเว็บที่บริการทุกระดับประทับใจจริงๆนะครับฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับคุณผู้ชม มีบริการทุกอย่างครบครันนะครับนี่มีสล็อตมีเกมพารวยมีช่องทางการติดต่อเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube Twitter TikTok IG นะครับ Instagram มีทุกอย่างเลยนะครับมีบริการน่าช่วยเหลือนะครับเกิดปัญหาอะไรเข้ามาดูได้เลยนะครับคุณผู้ชมมีเกมให้เล่นเป็นร้อยๆเกมเลยนะครับผมสำหรับโจ๊กเกอร์นะครับผมมาไปดูเว็บต่อไปกันครับอันดับ2นะครับบอกเลยว่าเว็บนี้ก็มาแรงไม่แพ้กันนะครับ ขนาดเป็นเว็บที่เปิดใหม่นะครับแต่บอกเลยว่าคนเล่นเยอะมากๆนะครับนี่เลยครับผม slot-pg.com นะครับเป็นเว็บ PG slot นะครับโปรโมชั่นสมาชิกใหม่ 50% นะครับผม นี่เลยนะครับก็มีปัญหาก็มีช่องทางการติดต่อมีทุกอย่างรองรับมากมายเลยเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนเว็บนี้นะครับมีทดลองเล่นฟรีด้วยนะนี่เลยกดมาตรงนี้นะครับทดลองเล่นฟรีนะครับเครดิต 10,000 ทุกเกมนะครับลองเล่นกันได้เลยนะครับมีให้ทดลองเล่นเป็นร้อยๆเกมเลยดูครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับผมฝากถอนก็รวดเร็วสุดๆเหมือนกันนะครับฝากขั้นต่ำแค่1บาทนะครับคุณผู้ชมบาทเดียวก็ฝากได้นะครับผม ส่วนอีกเว็บหนึ่งนะครับเว็บนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะครับอันดับ3นะครับประจำเดือนเลย เป็นเว็บนี่เลยครับผม slotxo นะครับผม slotxo.com นะครับอันเนี้ยเปิดมาไม่นานเหมือนกันนะครับแต่บอกเลยว่าโรม่าเว็บนี้แตกดีจริงๆนะครับอันนี้แอบมาบอกนะครับมีรีวิวเกมนะครับมีนี่เลยนะครับนี่โปรโมชั่นแบบเต็มไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมฝากถอนก็ง่ายๆนะครับผม เนี่ยฮะคลิกเข้ามาตรงหน้าฝากถอนถ้าเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็เข้าสู่ระบบเข้าไปได้เลยนะครับผมฝาก3ระบบเช่นเดียวกันนะครับเว็บนี้ True Wallet ทศนิยมออโต้ทั่วไปนะครับผม10 วิถึง3นาทีนะครับ เร็วมากนะครับอันนี้มีแบบโปรแกรมสแกนให้เราด้วยนะครับ จะช่วยสแกนหาเกมที่มีโอกาสได้สูงๆให้เราด้วยนะครับในเว็บนี้นะฟรีนะครับดูได้ที่หน้าเว็บฟรีๆเลยนะครับผมสมัครแค่3ขั้นตอนนะครับสมาชิกใหม่ก็ 50% เช่นเดียวกันนะครับฝากทั้งวันก็มี 10% เช่นเดียวกันนะครับเว็บนี้ฝากขั้นต่ำบาทเดียวเหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างทั้ง3เว็บเลยนะครับคุณผู้ชมส่วนใครอยากไปลองสมัครสมาชิกทดลองเล่นดูก็เชิญได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ